รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดดีทำดีกันเช่นเคยครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรี ซึ่งท่านผู้นี้เล็งเห็นคุณค่าของการสืบทอดมรดกที่ควรอนุรักษ์ไว้ นั่นก็คือการสอนดนตรีไทยโดยไม่คิดมูลค่านั่นเองความดีของขุนขลุ่ยท่านนี้จะสะท้านทุ่งอย่างไรติดตามชมในช่วงหน้าครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดดีทำดีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาย้อนอดีตที่เมืองกรุงเก่าครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีขุนขลุ่ยครับท่านหนึ่งที่ได้นำเสียงดนตรีมาสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนในละแวกบ้านของท่านเองครับแต่ขุนขลุ่ยท่านนี้จะเป็นใครนั้นต้องติดตามครับเพราะวันนี้เนี่ยผมเตรียมตัวที่จะมาเรียนวิชาขลุ่ยด้วยเหมือนกันครับโอ้เสียงเพี้ยนมากเลยไม่ไหวแล้วครับไปข้างในครับ
กระผมได้ฝึกร่ำเรียนจากขุนวิลาศจันยา เป็นเพื่อนของอาจารย์หลวงประดิษฐ์ไพเราะ
อืม ครับ
ในพ.ศ. 2497 ขลุ่ยเหล่านี้จึงเป็นเหล่าที่สองเหล่าที่หนึ่งคือที่พิพิธภัณฑ์วัดบางไส้ไก่เหล่าที่สองคือที่มือผมนี่ ลุงจรินกลิ่นบุปผาท่านให้นิกเนมกับผมว่าขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรี
แก๊งเน็ตซิงตอนจอร์จพลิกกระจาย แฟนคลับเพียบ
แค่ติดเน็ตก็คลิกกระจาย
TOT high speed แรงทั่วไทย
หัวใจผมก็เลยแรงไปด้วย
6 เมก590 บาท ลูกค้าเดิม up speed ฟรี
อยากถามเธอ จุดหมาย ของเรา คืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
แก๊งเน็ตซิงตอนจอร์จคลิกกระจาย แฟนคลับเพียบ
แค่ติดเน็ตก็คลิกกระจาย
TOT high speed แรงทั่วไทย
หัวใจผมก็เลยแรงไปด้วย
6 เมก590 บาท ลูกค้าเดิม up speed ฟรี
อยากถามเธอ จุดหมาย ของเราคืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
แก๊งเน็ตซิงตอนจอร์จคลิกกระจาย แฟนคลับเพียบ
แค่ติดเน็ตก็คลิกกระจาย
TOT high speed แรงทั่วไทย
หัวใจผมก็เลยแรงไปด้วย
6 เมก590 บาท ลูกค้าเดิม up speed ฟรี
เอ๊ะ เสียงอยู่แว่วๆครับคุณผู้ชมครับ อุ๊ย ทางนู้นนี่ครับแม่กำลังเพลงคุยอยู่เลย โอ้โหครูครับ
ครับครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ครับครับครับสวัสดีครับ
นี่ผมเข้ามาในบ้านครูเนี่ยนะผมรู้สึกถึงความเขาเรียกความเก่าความโบราณของบ้านที่มันมีแบบ วิถีชีวิตธรรมชาติอยู่เนี่ยคุณครูครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณผู้ชมครับนี่ก็คือร้อยตรีมณีอารีราชนะครับซึ่งโอ้โหขอเรียกว่า ครูมณีดีกว่านะฮะ
ได้ครับ
เรียกตามเด็กนะครับ
ขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรีก็ได้
โอ้ นั่นคือสมญานาม
สมญานาม
ที่ทุกคนให้สมญานามของครูไว้
ครับครับ
ทำไม คุณครูถึงต้องมาสนใจในเพลง โบราณที่ใช้ คือเขาเรียกว่าใช้เครื่องดนตรีแบบโบราณด้วยอย่างนี้
อาจจะเป็นชาติปางก่อนก็ได้ที่ กระผมเนี่ยได้เกิดมาจากท้องทุ่งท้องนาแล้วก็อาจจะเป็น นิมิตหมายว่าผู้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ย จะเป็นมรดกตกทอดมาถึงผมกระผมได้ฝึก ร่ำเรียนจากขุนวิลาศจันยา เป็นเพื่อนของอาจารย์หลวงประดิษฐ์ไพเราะ
อืม ครับ
ในพ.ศ. 2497 ครับ
อ๋อ
เรียนขลุ่ย10 ปีเต็ม
ครับ
ครับผมจึงจบเพลงขลุ่ยมาก็ เหลือกำลังนี้รุ่นผมทั้งหมดมี6 คน
ครับ
เขาสูญไปแล้ว6 คนเหลือผมคนเดียว
อ๋อ อ่าฮะ
ครับ
เพราะนอกจากขลุ่ยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วครูเองครูก็เรียนรู้เครื่องดนตรีหลายอย่างเหมือนกัน
ครับ
มีชนิดไหนบ้างครับ
เครื่องเป่าก็มีปี่ชวาก็เป่าได้
ครับ
แซกโซโฟนก็เป่าได้และขลุ่ยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น เครื่องดนตรีชิ้นแรกของผมที่ได้ร่ำเรียน
ครับ
ครับ แล้วก็ยังมีปี่พาทย์ ก็สอนได้
ครับ
กลองยาวก็สอนได้นะครับ
อืมฮึ
และกลองย้ายกลองชุดนี้สอนได้หมดเลยทุกอย่าง
อ่าฮะ
คือจะเกินความสามารถของนักดนตรีเนี่ยถ้าเรียนรู้แล้วเนี่ยรู้หมดครับ แต่ว่าจะสอนให้เด็กทราบเด็กรู้สับซึ้งถึงการบรรเลงที่ไพเราะนั่นน่ะยากมากครับ
อืม อืมฮึ
ยากมาก
อืม และผมถามถึงขลุ่ยเหล่านี้หน่อยเพราะว่าเห็นว่าเป็นขลุ่ยที่ค่อนข้างพิเศษ
ครับ
คือขลุ่ยเหล่านี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรครู
ขลุ่ยเหล่านี้เป็นขลุ่ยในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ
คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองหลวงมา417 ปี
ครับ
ถูกพม่าตี20 ครั้งแตก2 ครั้ง
ครับ
ครั้งที่1 2112 พระนเรศวรกู้ไว้
ครับ
ครั้งที่2แตก 2310 พระเจ้าตากสินมหาราชกู้ไว้
ครับ
และพอกู้กรุงศรีอยุธยาได้ก็ย้ายเมืองหลวงเลยเห็นว่าเมืองหลวงที่กรุงศรีอยุธยาพม่ามันรู้แกหมดแล้วว่าเข้าทางนอกนี้ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรี
อืม
2311 ก็ตั้งเมืองหลวงคือกรุงธนบุรีครับขลุ่ยไทยจากกรุงศรีอยุธยามาขึ้นที่วัดบางไส้ไก่
ครับ อืม
คือหลังวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จ
ครับ
ครับวัดบางไส้ไก่นะครับ
อือฮึ
ขลุ่ยเหล่านี้จึงเป็นเหล่าที่สองเหล่าที่หนึ่งคือที่พิพิธภัณฑ์วัดบางไส้ไก่เหล่าที่สองคือที่มือผมนี่
อ่าฮะ
ลุงจรินกลิ่นบุปผาท่านให้นิกเนมกับผมว่าขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรี
อือฮึ
แล้วย้อนหาผมว่าเองเรียนมาจากไหนบอกเรียนจากขุนวิราชจันยา
อือฮึ
คุณลุงจรินบอกเองก็เป็นขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรี
โอ้โห
ตั้งแต่บัดนั้นครับ
ถ้าหากว่าคนที่ฟังเพลงขลุ่ยของครูแล้วเนี่ย คำจำกัดความถ้าหากว่าครูอยากจะบอกว่าเนี่ยคือความเป็นตัวตนของครูพอนึกถึงขลุ่ยสะท้านทุ่งขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรีต้องนึกถึงครูนี่คืออะไร
นั่นคือการพลิ้วขลุ่ยที่ คนทุกคนก็มีความสามารถแต่ว่าเขาจะ พลิ้วเหมือนผมนี่ ยากนัก
ขอสักท่อนได้ไหมครับครู
ได้ครับจะเพลงอะไรดี
ท่อนที่บอกว่าเป็นเพลงที่พลิ้วและครูชื่นชอบที่สุด
จะให้ฟังครับ เพลงนั้นคือเพลงมนต์เมืองเหนือ ของอาจารย์สมยศทัศนพันธ์นะครับ
ท่อนหนึ่ง ครับ โอ้โห นี่มีความพลิ้วจริงๆจริงๆถ้าหากว่าหลับตาฟังไปด้วยเนี่ยจะรู้สึกถึง ดนตรีที่มันดิ้นได้ดนตรีที่มันมีชีวิตนะ
ครับ
ครูครับ
ครับ
ครูเองเนี่ยก็เคยรับราชการเป็นทหารมาก่อน
ใช่ครับ
ทำอาชีพทหารแล้วเนี่ยทำไมถึงหันมาตอนนี้เนี่ยหันมาสนใจเรื่องขลุ่ยอย่างเดียวคืออาชีพทหารกับขลุ่ยนี่จริงๆก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
ครับ คือเมื่อม.1 ม.2 ม.3 ถึงม.8 เนี่ยผมเรียนขลุ่ย10 ปีเต็มๆเป็นมาแล้วหรือถึงมาเป็น
ครับ อ๋อ
ทหาร
ครับ
หมายความว่าดนตรีเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เล็กแล้ว
ครับ
พอเป็นทหารขลุ่ยนี้ก็ยังติดตัวผมอยู่ตลอดเวลาความจำนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นทหารก็ไปบรรเลงต่างประเทศมาเลเซียก็ไปครับแล้วก็ไปบรรเลงต่อมา
ครับ
30-40 ปี
ครับ
จนกระทั่งมาบัดนี้เกษียณราชการแล้วก็ผมมาอยู่บ้านเดิมของเรา และผมก็คิดว่า
อืม
อยากจะ ถ่ายทอดวิชานี้ให้กับเด็กๆเพื่อที่จะเป็นผู้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยต่อสืบต่อไปจากผมถ้าผมตายไปเด็กยังมีอยู่
ครับ ตอนนี้ครูถ่ายทอดให้เด็ก
มีหลายโรงเรียน
มีสอนที่ไหนบ้างครับ
มีโรงเรียนวัดนิลเพชร
ครับ
แล้วก็โรงเรียนวัดรางกระทุ่มโรงเรียนวัดอินทอารีโรงเรียนวัดใหม่ยะไสใกล้ๆนี่ก็มีครับ
ครับ
แต่บัดนี้กระผมไม่มีเวลาที่จะไปสั่งสอนเด็กๆกระผมก็เลย งดการสอนไว้เด็กๆก็เลยเรียนพวกปี่พาทย์ระนาดด้วย ครับ
และที่บ้านของครูเนี่ย ได้เปิดเป็น
สถาน
แหล่งที่ได้มีคนหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเรียนรู้
ฮะ ใช่ครับ
เรื่องของดนตรีด้วย
ใช่ครับใช่
ดนตรีของเราแสนไพเราะเพราะจับใจ ดังก้องโลกนับเป็นโชคของไทยได้เพียงเขา
อ้าวฟัง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ 1 2 3
เรียนกันมากี่ปีละ2 ปีแล้วนะฮะ2 ปีแล้วนะตอนนี้ได้กี่เพลง เรียนมา2 ปีได้เพลงนึงแล้วได้เพลงอะไรบ้างครับได้เพลงอะไรบ้าง อ้าว แล้วทำไมถึงสนใจ เรื่องการเล่นขลุ่ยจริงๆชาวบ้านโอ้ยก็ไปกีตาร์กันหมดแล้วทำไมขลุ่ยถึงน่าสนใจ
ก็เสียงเพราะดีครับ
เสียงเพราะดีใช่ไหมเอาโบ๊ทลองโชว์หน่อย
จุดประสงค์ของผมที่สอนดนตรีที่บ้านเพื่อที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยแล้วก็ได้ตอบแทนคุณแผ่นดินว่าเราเกิดมาเนี่ยเราได้ทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินอะไรบ้างก็อยากจะทดแทนคุณแผ่นดินโดยการสอนดนตรีให้กับเด็กๆ
แก๊งเน็ตซิงตอนจอร์จคิดกระจาย แฟนคลับเพียบ
แค่ติดเน็ตก็คลิกกระจาย
TOT High Speed แรงทั่วไทย
หัวใจผมก็เลยแรงไปด้วย
6 เมก590 บาท ลูกค้าเดิม up speed ฟรี
อยากถามเธอ จุดหมาย ของเราคืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
แก๊งเน็ตซิงตอนจอร์จคลิกกระจาย แฟนคลับเพียบ
แค่ติดเน็ตก็คลิกกระจาย
TOT High Speed แรงทั่วไทย
หัวใจผมก็เลยแรงไปด้วย
6 เมก590 บาท ลูกค้าเดิม up speed ฟรี
บ้านคือสวรรค์ คือวิมานของคนทั้งหลาย
ถ้าอยากมีบ้านไม่ต้องรอเก็บเงินนานขนาดนั้น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยได้ค่ะ
คือความฝัน
เพื่อบ้านในฝันของคุณ
ความผูกพันที่มี
สินเชื่อบ้านธอส.ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนน้อย ยาวนานถึง 30 ปีธอส.
เริ่มชีวิตวันใหม่สุขได้ทันที
เพื่อบ้านเพื่อคุณ
แก๊งเน็ตซิงตอนจอร์จคลิกกระจาย แฟนคลับเพียบ
แค่ติดเน็ตก็คลิกกระจาย
TOT High Speed แรงทั่วไทย
หัวใจผมก็เลยแรงไปด้วย
6 เมก590 บาท ลูกค้าเดิม up speed ฟรี
คนเราทุกคนเกิดมาตายทุกคนไม่เว้นสักคนเดียวจะตายดีตายชั่วตายทั่วทุกท่านในพลในพันเหมือนกันทุกอย่างหลวงพี่หลวงพ่อก็ยังต้องมรณังเชื้อเจ้าชาววังขุนนางเมียนายข้าหลวงตำรวจผู้หมวดผู้หมู่ไม่มีใครอยู่ย่าปู่ก็ต้องตายพันเอกพันโทดาวโร่เต็มไหลไม่นานดอกนายผู้บรรยายก็ต้องตายไปอีกคน ไม่มีใครอยู่
นอกจากเพลงครูจะพลิ้วแล้วเนี่ย
ครับ
การพูดของครูยังพลิ้ว <laughs> ขนาดที่บรรยายเรื่องของคนทุกคนต้องตายเนี่ยพลิ้วไหวดังสายน้ำจริงนะคุณครู
ครับ ครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับที่ผมพูดออกไปเนี่ย
ครับ
ในเมื่อผม บรรยายเพลง
ครับ
บรรยายอารัมภบทเรื่องการตายแล้วผมก็เล่นเพลงเลยเพลงนั้นเป็นเพลงเศร้าของแต่ละบุคคลที่สูญสิ้นไป
อืม อ่าฮะ
ปลาบปลื้มใจนะคะกับท่านขุนขลุ่ยท่านนี้เพราะว่าท่านทำประโยชน์ให้กับ ส่วนรวมนะคะแล้วก็สังคมอย่างมากมายไม่ว่าจะมีงานศพ งานบวชงานแต่งจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งชาวบ้านที่ยากจนไม่มีอะไรเลยท่านก็จะไปทุกงานซึ่ง ถ้าท่านรู้เนี่ยนะคะก็ นึกถึงความดีอะไรต่างๆที่ท่านเสียสละให้กับส่วนรวมเป็นอย่างมาก
จุดประสงค์ของผมที่ สอนดนตรีที่บ้านเพื่อที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยแล้วก็ได้ตอบแทนคุณแผ่นดินว่าเราเกิดมาเนี่ยเราได้ทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินอะไรบ้างก็อยากจะทดแทนคุณแผ่นดินโดยการสอนดนตรีให้กับเด็กๆและโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้สูงวัยเนี่ยสิ้นเดือนผมจะเกณฑ์ท่านมาให้มาร้องรำทำเพลงแล้วก็ให้ท่านรื้อฟื้นความจำ ผู้ที่อยู่กับลูกหลานและเหงาหงอยลูกหลานไม่ก็ได้มาหรอก
ครับ
ก็อยู่บ้านคนเดียวก็
ก็รวบรวมกัน
รวบรวมกัน
มาอยู่กันที่นี่มานั่งฟังเพลงมานั่งทำกิจกรรมกัน
มาอยู่ที่นี่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ครูครับ ในส่วนของการที่ครูเองเนี่ยก็ได้ทำอะไรที่ครูบอกว่าเป็นการคืนกลับให้กับแผ่นดินเนี่ยแต่ตัวครูเองก็ได้เขาเรียกว่าได้ รับประกาศเกียรติคุณจากหน่วยงานจากองค์กรหลายองค์กรหลายหน่วยงานเหมือนกัน
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยในชีวิตครู รางวัลอะไรหรือว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณอะไรที่ คุณลุงรู้สึกปลื้ม และพอใจกับสิ่งที่เนี่ยสิ่งที่ฉันทำมาทั้งชีวิต
คือรางวัลเกียรติยศที่ได้รับมาก็คือ ในประเทศไทยเนี่ยเขาเฟ้นหาคนที่เป็นคนดีของ แผ่นดินก็คือ ได้เป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติผมเกษียณอายุ
ครับ
45แล้วก็47ได้เป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติตำแหน่งนี้ไม่มีการซื้อกันได้
ครับ
ใครจะมีเงินมีทองมาซื้อตำแหน่งนี้ไม่ได้
อืม
กระผมได้รับอันตำแหน่งนี้ก็คือได้ประกอบคุณงามความดีคือเป็นคนดีของชาติแล้วยังสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีด้วย
ครับ
ลูกผมทุกคนได้ดีหมดทุกคน
เรื่องดีๆอย่างนี้เนี่ยก็ตอนนี้ก็อยากให้คุณครูเนี่ย ได้บอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าเราควรจะอนุรักษ์ในสิ่งที่ครูกำลังทำอยู่นี่ได้อย่างไร
ดีมากเลยครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือท่านที่อยู่ในห้องส่งทุกๆท่าน ในประเทศไทยนี้ขลุ่ยไทยเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องดนตรี ชิ้นสำคัญของไทยขลุ่ยก็ได้สอดแทรกอยู่ในเครื่องดนตรีแต่ละ ชนิดแต่ละอย่างที่มาผสมกันเพราะฉะนั้นขลุ่ยไทยจึงเป็น มรดกไทยที่สืบมาจาก สมัยเก่า เราท่านต้องอนุรักษ์ศิลปะอันนี้ไว้
ครับ
ให้ลูกหลานได้ยึดถือต่อไป ครับ นี่แหละผมปลื้มใจเนี่ย
ถ้าหากว่าคนที่สนใจ อยากที่จะมาเรียนเพลงขลุ่ยตอนนี้ครูยังสอนอยู่ไหมครับ
ยังสอนครับถ้าใครอยากจะเรียนขอเรียนเชิญมาที่บ้านผมเลยผมจะสอนให้ฟรีถ้ามีเด็กก็มีนมให้กิน
ครับ
แล้วก็มีกล้วยให้กินมีขนมธรรมชาติให้รับประทาน
ครับ
ต้อนรับอย่างดีครับมี
เชิญเลยนะใช่ไหม
ครับเชิญเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะไปชมบ้านของคุณลุงนะครับซึ่งในบ้านนี้เนี่ยวิถีชีวิตแบบธรรมชาติและแบบของขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรีจะเป็นอย่างไรเนี่ยคุณลุงบอกว่าบ้านนี้เหมือนบ้านของคุณเองแหละครับอ้าวไปเลยไหมฮะ
เชิญครับเชิญ
เชิญเลยครับ
ปึ๊บ
ภูมิใจเขาคือเขาเป็นคนมองคนไม่เคยมองในแง่ร้ายไม่เคยหวังผลประโยชน์จากคนอื่น เขาทำโดยความบริสุทธิ์ใจ
โอ้โหได้อะไรมาครับคุณลุงครับ
สายบัวเกษตรครับ
โอ้ยสายบัว หาทานไม่ได้ง่ายๆนะ โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับน้ำมะพร้าวก็ได้ดื่มแล้วยังได้สายบัวพันธุ์เกษตรจากบ้านคุณลุงกลับบ้านอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณลุงครับและนี่ครับผมคงต้องทำหน้าที่นี้ในการที่จะตอบแทนคุณลุงต่อไปนะครับด้วยความคิดของคนที่สำนึกในรากเหง้าของตนเองนะครับในเรื่องของดนตรีนำเอาดนตรีมาใช้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนอื่นครับแล้วก็ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของการใช้ชีวิตนั่นก็คือใช้ชีวิตอย่างพอเพียงครับแหมวิถีนี้ ต้องคุณลุงมณีอารีราชขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรีคนนี้แหละครับขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับ
ครับไว้โชคดีครับ
ครับแล้ววันนี้รายการคิดดีทำดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับแน่นอนว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับหาชมได้ที่นี่เท่านั้นครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับคุณค่าของผู้ทำความดีนั้นไม่เพียงแต่ชื่อเสียงที่จะได้รับ แต่ความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความภาคภูมิใจในการเสียสละของร้อยตรีมณีอารีราชนั้น ที่มีให้แก่เด็กๆ ถือเป็นคุณงามความดีที่ควรได้รับการยกย่อง กันต่อไปนะครับ ขุนขลุ่ยสะท้านทุ่งแห่งกรุงศรี สำหรับวันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับ สวัสดีครับ